นี่ก็จะเป็น Suzuki Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ ครับ เป็นรุ่นท็อปราคา สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สำหรับคันนี้ก็ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Santo ครับ เป็นรุ่น วี สอง ครับ สำหรับคันนี้ก็ได้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับผม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Santo รุ่น วี สอง ก็จะมีการทำสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ จะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาดขอบ สิบสี่ นิ้วครับ สเกิร์ตด้านหลังของ Santo รุ่น วี สอง ก็จะมีลักษณะเป็นแบบท่อคู่ครับ มีทั้งหมด สี่ ท่อ นอกจากนี้นะครับก็จะมีตัวสปอยเลอร์มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับ มีสีเดียวกับตัวรถเช่นกันครับ สำหรับคันนี้ผมก็ได้มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับ ทั้งหมด สอง ตำแหน่ง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในเวลาที่ลูกค้าถอยจอดครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายในของรถคันนี้กันต่อเลยครับ สำหรับคันนี้ก็ได้มีการทำเบาะหนังเป็นสีดำครับ ปักด้วยด้ายสีแดง โดยมีการปักเย็บด้วยลวดลายแบบสปอร์ตครับ สำหรับสีของเบาะหนังและสีของด้ายผมก็มีไว้ให้กับลูกค้าได้เลือกด้วยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบของเบาะหนังแบบไหนที่ชอบ หรือว่าอยากจะทำตาม ก็สามารถส่งมาให้ผมจัดทำตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีตัวจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วมาให้พร้อมกับในรุ่นเลยครับ โดยตัวจอจะรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวก่อนส่งมอบสำหรับรถ Suzuki Celerio รุ่น จี เอ็กซ์ โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม ราคา สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สีดำ ที่ได้มีการติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก Santo เป็นรุ่น วี สอง ครับ มีการติดตั้งไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์ถอยหลัง รวมไปถึงภายในก็ได้มีการทำเบาะหนังสีดำ ปักด้วยด้ายสีแดงครับ สำหรับคันนี้ก็ได้จะนำไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรี และก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหน อยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่ อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ